บาดเจ็บมากกว่า
จริงๆต้องการหายใจแล้วปุ๊บลงมาเลย
อ่า โอเคเมื่อกี้พี่สดชื่นแล้วเวลาเจออะไรดีๆก็อยากจะแบ่งให้น้องบ้าง
อืมผมอยากสดชื่นบ้างอะพี่
รับไปครับ นี่อ่ะ ครับผมเป็นไงเมื่อกี้พี่ดื่มก็ได้ความสดชื่นไปแล้วแต่จริงๆเจ้าสปอนเซอร์ Active Vitamin C เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความสดชื่นใช่ไหม
ใช่ครับพี่นอกจากที่มันจะสดชื่นแล้วนะครับ
ครับ อืม
เจ้าสปอนเซอร์ Active Vitamin C เนี่ยนะครับเขายังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราด้วยนะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับไม่ว่าจะทำกิจกรรมไหนเนี่ยเราก็ดื่มได้
อ่า ครับ อืม ผู้เข้าแข่งขันคนที่สามเราไปไหนแล้วอะ
อ้าวไปไหนอ่ะ
จานนี่
อ้าวโอ้โห
อะ
เปลี่ยนอาชีพเหรออาจารย์
เดี๋ยวกัน
อะไรวันนี้
เปลี่ยนไปไปไปอาชีพ
แขกรับเชิญ
วันนี้มาเป็นทีมงานตากล้อง
ตรงนี่จิ๊กซอว์กูอยู่นู่นแล้ว
นี่ รอก่อน
อ๋อเหรอ
จิ๊กซอรอแล้วจิ๊กซอรอ
จิ๊กซอว์อยู่นู่นแล้ว
อ๋อเหรอ
แล้ว
บาไปเดี๋ยวไปส่งพี่กันหน่อยดีกว่า บอกได้เลยว่าวันนี้พี่ชายของผมสปิริตมากๆเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่กันจะทำได้ดีขนาดไหน
เออปีนเขาปีนเขา
เดี๋ยวก่อนนี้
อยู่ด้วยกันก่อน ไข่มันลังหวยวะ
เอางี้พี่กันรู้สึกยังไงบ้างพร้อมแค่ไหน
ตื่นเต้นไม่พร้อมเลย
โอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มนับถอยหลังตั้งแต่ร้อยเลยครับ
พร้อมครับ
โอเคร้อยเก้าสิบเก้า
นี่นี่กูกลับไปตึกแกรมมี่แล้วกูขับรถมาใหม่อย่างทันเลยนะ
โอเคมา
โอเคเอาจริงเอาจริงเอาจริงแล้วครับเอาจริงแล้วครับ
สามสอง หนึ่งไปครับ
พี่การเป็นไงครับ
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบปีนผาหรอครับ
ไม่ชอบมึงอะ
อันนี้คือการลงที่ถูกต้อง
เมื่อก่อนถ่ายหนังฮอลลีวูดเจมส์บอนด์มาไง
เฮ้ย
ตัดกระจกอะโดดมา
ได้ข่าวว่าคุณต่อจิ๊กซอว์เก่งมากๆ
อืมเมื่อก่อนหลับตาเนี่ยมึงบอกเลย
ต่อได้เลย
ผิดบทเลย เป็นใครนะ ผมแบบนี้
อ่านาฬิกา
เฮ้ยเฟิร์ส
นาฬิกา
เฟิร์ส
ชัวร์โอ้โห
หน้าแป้นแลนอยู่คนเดียว
ต้องใช้สติเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่คอสั้นคอเดี๋ยวก่อน
ใช่นี่สิจ๊ะ
เฮ้ยวินมีความแบบมึงไม่รู้สักทีวะอย่างเงี้ย อ่า
ถูกแล้วเมื่อกี้ เอ๊
เอาเนี่ยนะ มาไหวแล้วจะถูกแล้วชนะแล้ว
ประเคนเลยประเคน
ไม่คิดจะมีน้ำอะไรให้พี่หน่อยเหรอ
โอเค มีแน่นอนครับ
เออมีสิครับพี่ไบร์ทจัดเลยครับ
นี่เลยครับจาน
เฮ้ย
นี่
โอ้
อันนี้คือกินแบบธรรมชาตินะครับ
เป็นไงพี่
สดชื่น
สดชื่นมากเลยครับ
สดชื่นสุดยอด
เอางี้ดีกว่าอยากอยากรู้แล้วว่าหนึ่งสองสามเป็นใครเป็นเราสามคนเหรอมาสามคนนะไม่น่าถามเลย
อืม
เอางี้
อันดับหนึ่งอันดับ
ลำดับ
อัน
สองอันดับสาม
นั้น
ลำดับ
ผมคิดว่าผมไม่สองก็สาม
ผมว่า
ผมว่าผมอะสาม เพราะผมขึ้นไปสองรอบเองนะ
ต่อต่อต่อเร็วนะแต่ตอนต่อเร็วอยู่
เพราะวินมาเร็วจิ๊กซอว์ใช่
ผมเร็วเหรอ
ใช่วินต่อเนี่ยเร็วพี่มาช้าตรงนี้ช้ามาก
เร็ว อ่า
อืมงั้นผมว่าสูสีอะ
ได้
ผมว่าผมได้ที่สองผมรู้สึกผมกลางๆทั้งคู่แบบต่อก็ประมาณนึงปีนก็ประมาณนึงไม่ได้เร็วไม่ได้ช้า
มาดูคะแนนกันเลยดีกว่า
อืม ตอนนี้คะแนนอยู่ในมือผมแล้วครับ
อันนี้เป็นคะแนนของตัวเองถูกไหมถูกต้องครับพี่
ของตัวเองของตัวเองเอายังไง
เปิดพร้อมกันเลยไหม
เปิดทีละคนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนว่าเนี่ยเราเอามาทำไม
อ่ะ
ก็คือเวลาเล่นเกมแพ้ที่บทลงโทษใช่ไหมครับวันนี้บทลงโทษก็คือคนที่แพ้เนี่ยจะต้องถูกคนที่ชนะสองคน
อ่ะฮะ
เอาไม้หนีบตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ของร่างกาย
ตรงไหนก็ได้ของร่างกายตามจำนวน ลูกเต๋าที่ทอยได้
คืออย่างถ้าสมมติผมแพ้
อ่า
คุณทอยคุณทอยได้สองคุณทอยได้สี่
อ่า ก็เป็นหก
ผมต้องโดนหกอันอ่าโอเคได้
หกใช่ครับ ก็จะหนีบตรงไหนก็แล้วแต่ความ
โอเคงั้นไม่ต้องเปิดทอยเลยคุณคุณโดนเลยทีเดียว
ยัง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 ไม่แน่ยังไม่แน่เอางี้นะเปิดของพี่กันก่อนเลยไม่ลุ้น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 
ยัง ดูคะแนนก่อน
สามสิบเอ็ดวิ ลงท้ายสามสิบเอ็ดวิผมจะเปิดเลขข้างหน้าแล้วนะ พร้อมกันไหมพร้อมครับพร้อมกันไหมสามสอง
พร้อมกันไหมพร้อมกันไหม
หนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ยผมได้ที่หนึ่ง
ผมได้สอง
กูได้ที่หรอ
ห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ
อ่ะสรุปคะแนนนะครับผมทำเวลาไปได้สองนาทีสามสิบห้าวิน้องวินได้เท่าไหร่ครับ
ของผมสองนาทีสี่สิบวินะครับ
ส่วนผมนะครับสามนาทีสามสิบเอ็ดวิครับ
อ่าอุ้ยจริงๆผมกับวินเฉือนกันไปนิดเดียวเองนะ
ได้ห้าวิเองมั้ง
นิดเดียวครับผม
ส่วนพี่กันก็
ห้าวิใช่
ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ก็ อ่า
อ๋อไม่นิดเลยของกู เยอะเลย
<laughs> โอเคมาถึงบทลงโทษดีกว่าเอาจริงๆเรื่องการลงโทษผมไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะเป็นคนทอยเองผมไม่อยากแบบให้มันอยู่ในมือผม
มึงไม่ต้องพูดเยอะ
<laughs> ไม่เราจะให้สิทธิ์ผมจะให้สิทธิ์พี่กันเลือกชะตากรรมตัวเอง
อ๋อ เรื่องชะตากรรมตัวเอง
ครับผมเดี๋ยวทอยเดี๋ยวทอยได้หกเดี๋ยวมาโกรธกัน
ไปไป
เฮ้ย
โอ้โหพี่เสียดายมากเลย
โอ้โห อ่ะหนึ่ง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 อ่ะ ไม่ได้เหรอ
สี
สี่
ไม่ไม่มากไม่น้อย
มา มาแลกกันมาก
บ้า อ่ะวินเอาไงจะให้พี่การทอยเองหรือจะเป็นคนทอย
ผมทอยได้ไหม
โอ้โหมัน
มาทอยมา
เอานะพี่
โอ้โห
โอ้เมื่อกี้มึงวางหกคาเลยนะ
สองเป็นไง
โอเคโอเค
เออ
เดี๋ยว not bad not bad
ใจมันไม่ได้ดีใจหรอกใจมันอยากได้หก
ไหนอะ
ต้องหา
อ้า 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 อย่าไปขำนาน ต่อ
ต่อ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 พี่ไบร์ทเจ็บจริงปะ
เฮ้ย
อ่
อ้า
อ่า
า อ่ะครบสองข้างนะ นี่นะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเร็ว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 
อ๋อเร็วอ่ะเติมหูหน่อยนะฮะ อันนี้
ปากก็เลยปากมาปากล่างอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยปากยิ่งค่อยๆอยู่
อ่า
อ่ะ
โอ้ย
หนึ่ง สอง
จะจะ
ไม่ให้นับด้วยให้นับด้วยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวพี่พูดเยอะ
ไอผมนับด้วยนะ อ๋อโอเคผม
แบ่งกันแบ่งกันมันมีสิบไงมีสิบเลขพี่นับไปสองแล้วพี่นับไปสองแล้ว
อ๋อมีสิบอ่ะเมื่อกี้ถึงอะไรนะถึงอะไรนะ สองแล้วนะ
เราเอาต่อเราไปต่อ
โอเคหนึ่ง
เราไปไปไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เดี๋ยวไป
มันต้องยังไงนะพี่ นับยังไงนะ
สามสาม
อ๋อสามสามอ่ะอ่ะอ่ะสาม แล้วอะไรต่อนะ
อ่ะพี่เองพี่เองพี่สี่
อ่ะพี่สี่ละ
สิบ
อ่า
นับพี่ยังไม่สิบเลยนับต่อดิ
ว้าย
เป็นไงบ้างครับกิจกรรมที่เราชวนมาทำชอบไหม
ก็ ชอบดีนะครับเป็นอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็เคยคิดอยู่แล้วว่าจะมาลองหลายรอบแล้ว
อ่า
ครับ
แต่ว่าก็มาได้มาลองสักทีแล้วก็ได้รู้ว่าครั้งหน้าเนี่ยเราควรแบบ
ควร
ควร
ไม่มาแล้ว
ไม่ได้เอางี้
ควรมาควรมา
มาสิ
อ่า
หลอกหลอกเล่นแต่ว่า
มา
สนุกสนุกโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่กันสมายมากๆนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเรา
ขอบคุณพี่กันมากนะครับ
อ่า ครับผมแล้วขอบคุณน้องวินมากๆเพราะว่าเทปหน้า ไม่อยู่แล้วนะครับน้องวิน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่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 
อ๋ออยู่อยู่
ไอ้เป็นกันสมายแทน
ใช่เป็นไบกัน inbox นะครับเอ๊
อ่าแล้วก็จะมีคน inbox เพิ่มเข้ามา
มันไปไปแล้วมัน
ครับแล้ววันนี้เราก็ต้องขอบคุณเครื่องดื่มสปอนเซอร์ Active Vitamin C ด้วยนะครับ
แล้วขอขอบคุณ The Racket Club นะครับที่อำนวยสถานที่ให้เราได้มาเล่นสนุกกันในวันนี้แล้วบอกได้เลยว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ผาจำลองนะครับที่นี่ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างมากมีโอ้หนามบาสหนามบอลสนามมวยฟิตเนสเยอะแยะมากๆก็อยากให้ลองมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ไบวินบอสขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี หน้าเนี่ยเราจะไปทำอะไรเราจะไปไหนกับใคร
ครับ
inbox เข้ามาได้
inbox กันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ครับผมตอนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ